ไอ้สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนปาทูน่าไอ้ควายเสียเส้นเสียสติเลยไอ้สัตว์ฮะไอ้หน้าหีดูเกมมากไปไงไอ้สัตว์เกมโยกังไงไอ้ควายจะท้าตรงท้าตีท้าต่อยเนี่ยไอ้สัตว์ดาบมึงยังกากอยู่เลยก่อนมึงไปท้าฟันใครเขาน่ะไอ้เหี้ยมึงเอาดาบมึงเนี่ยไปตีบวกให้ได้เวลสิบสองให้มันมีแสงก่อนเถอะไอ้สัตว์อัพเกาะด้วยไอ้ชิบหายไอ้เหี้ยอยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายมันอยู่ในโลกการ์ตูนเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีมานี่มาท้าตีนี่ไอ้สัตว์กูจะเอาขี้เปียกติดหีหมานี่ไอ้ควายเอามือจกขี้เปียกติดหีหมานี่ไอ้เหี้ยเพิ่ม damage ไอ้สัตว์แล้วก็ตบอัดหน้ามึงเนี่ยไอ้สัตว์เอาให้หน้าแหกเลยไอ้ควายเสียเส้นไอ้ควายเพ้อเจ้อไอ้เหี้ยโกรธแล้วสิแล้วไม่ต้องทำคลิปมาด่าท้าต่อยท้าตีกูต่อนะไอ้สัตว์ไม่ต้องมาท้าไฟกูต่อนะไอ้เหี้ยกูไม่ไปไฟกับมึงหรอกไอ้ควายมึงไปไฟบนหัวส้วมหน่อยหน้าหีไฟเสร็จเนี่ยไอ้สัตว์เอาดาบมึงเนี่ยแงะโถส้วมเนี่ยไอ้ควายมาแดกขี้ด้วยไอ้เหี้ยเสียสติไอ้สัตว์เหมือนคนบ้าไอ้ควายเพ้อเจ้อมึงเพ้อเจ้อมากเกินไปแล้วจริงๆไอ้เหี้ยมึงดูการ์ตูนเยอะเลยไอ้สัตว์ไปนู่นเลยค่ะตามหาลูกบอลเกงกีหน่อยหน้าหีก็จะไอ้ชิบหายไอ้ควายไม่ต้องใช้ดาบใช้มวยใช้ควยเหี้ยอะไรหรอกของมึงนะไอ้สัตว์ถอดกระดองออกมาเนี่ยเอาขี้เปียกป้ายปากมึงไอ้ควายมึงก็ตายแล้วไอ้เหี้ยหายใจไม่ออกแล้วเข้าใจป่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจอมาดาบมึงน่ะมาเจอนี่กูไอ้เหี้ยหม้อกูนี่ไอ้สัตว์นี่หม้อกูนี่ไอ้เหี้ยเอาไปเลยไอ้ควายเอาไปคั่วลาบไอ้เหี้ยเอาลาบเอาพริกเอาเกลือเนี่ยเอาไปใส่หม้อเนี่ยแล้วคั่วแดกซะเข้าใจป่ะไอ้เหี้ยจะได้มีสติพอมึงอิ่มแล้วจะได้มีสติเข้าใจป่ะไอ้ชิบหายไอ้สัตว์เพ้อเจ้อเข้าใจป่ะโกรธอะไรดีโมโหอะไรดีไอ้เหี้ยไม่ต้องมาทำคลิปท้าไฟกูต่อนะไอ้เหี้ยเพราะกูด่าใครกูด่าคลิปเดียวไอ้ควายสิ่งที่มึงทำได้ตอนนี้ก็คือมึงโกรธมึงโมโหเนี่ยไอ้สัตว์มึงก็เอามือมึงเนี่ยไปจกข้าวเหนียวเข้าใจป่ะเอามือจกข้าวเหนียวเนี่ยแล้วปั้นให้กลมๆกลมๆกลมๆเนี่ยไอ้สัตว์แล้วก็บีบซะเพราะมึงทำอะไรกูไม่ได้เข้าใจป่ะไอ้เหี้ย